บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ หนึ่งเคล็ดลับทำให้คุณลืมไปเลยว่าเคยเป็นคนขี้ลืม หลายครั้งระบบการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันทำให้เราโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ทำให้เราลืมในสิ่งที่เรียนรู้ง่าย ผมจะบอกว่ามันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ โดยเฉพาะในยุคสมัยปัจจุบันนี้ เพราะว่าเราไปเรียนรู้แบบฉาบฉวย ไม่ได้เรียนรู้แบบซึมซับ ฉาบฉวยก็คือเราไปอาจจะบอกว่าความรู้มันเยอะมากมาย แต่เรากลับไปเรียนรู้แบบนิดๆหน่อยๆ หรือว่าเอาขาอย่างๆไปโดยที่ไม่ได้เรียนรู้แบบลึกซึ้งหรือเรียนรู้แบบซึมซับ ผมใช้คำนี้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าคำว่าลึกซึ้ง แต่ใช้คำว่าซึมซับ ซึมซับนี่คืออะไร ก็คือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นี่เป็นเคล็ดลับที่คนสมัยก่อนทำไมเขาเรียนรู้อะไรแล้วเขาจำอย่างดี อย่างอิหม่ามบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านบอกเคล็ดลับที่ทำให้ท่านจำหะดีษได้อย่างมากมายนั่นก็คือมูดาวะมะตุนนะซอรคือการเรียนรู้แบบซึมซับ คือการอ่านบ่อย การฟังบ่อย หรือการที่คลุกคลีอยู่กับสิ่งนั้นๆ แล้วนี่คือเคล็ดลับที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของเราในการเรียนรู้ได้ แล้วมันจะทำให้เราไม่ลืมในสิ่งนั้นๆ ผมถามว่าอย่างซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยเราลืมไหมครับ ไม่ลืม ถามว่าทำไมไม่ลืม เพราะว่าเราเอามาใช้ตลอด เพราะว่าเราคลุกคลีหรือซึมซับอยู่กับซูเราะห์นี้ โดยเฉพาะคนที่ละหมาดห้าเวลาละหมาดสุนัตอะไรต่างๆ ไม่มีทางที่จะลืมซูเราะห์ฟาติฮะห์ เราลืมไหมครับ ชื่อของคนในครอบครัวไม่ลืม ทำไม เพราะว่าเราคลุกคลีอยู่ตลอดนั่นเอง และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้กับทุกคน เคล็ดลับในการเรียนรู้แบบไม่ลืม หรือสิ่งที่ทำให้คุณลืมไปเลย ว่าคุณเคยเป็นคนขี้ลืม นั่นคือการเรียนรู้หรือจงเรียนรู้แบบซึมซับ ไม่ใช่แบบฉาบฉวยครับ ฝากแชร์กันต่อนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์